ตกน้องก็ต้องรีบสับเบรกเกอร์ด้วยนะ
โถเป็นห่วงน้อง
เปล่าพี่กลัวแอร์พัง PEA สว่างทั่วทิศสร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย Brightness for Life Quality
ฟัง Active Radio ผ่านช่องทางออนไลน์ www.fm99activeradio.mcot.net Facebook FM99 Active Radio SMS 4689899
สวัสดีครับ 8:33 น.ครับต้อนรับคุณฟังกลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Morning Talk Weekend นะครับยังอยู่กับพี่บ่าวอำนวยวิทย์และผมพัชระครับ
ครับผมสวัสดีคุณตุ๋ยท่านผู้ฟังทุกท่านครับผม
ครับเบรกที่แล้วเราก็ว่ากันไปถึงเรื่องของการแข่งขันฟุตบอลยูโร 2020 นะครับพี่บ่าว
ครับ
ซึ่งตอนนี้ก็เดินทางมาถึงรอบรองชนะเลิศได้ 4 ทีมเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับผม
ส่วนฟุตบอลโคปา อเมริกา 2021 นะฮะที่กำลังลงเตะกันอยู่ในตอนนี้นะครับอาร์เจนตินากับเอกวาดอร์
อืม ครับ
ผ่านมา 33 นาทีครับพี่บ่าว
ครับ
ยังเสมอกัน 0-0 ยังทำประตูกันไม่ได้นะฮะสำหรับคู่นี้นะครับ
อืม
ก็เมื่อตะกี้นี้นะครับมีจังหวะหลุดเดี่ยวของลิโอเนลเมสซี่ครับโอ้โหยิงไปชนเสาซะงั้นแต่ว่าก็เหมือนเป็นจังหวะล้ำหน้าไปนิดนึงเหมือนกัน
ครับ ครับ
นะฮะถ้ายิงเข้าก็อาจจะต้องมาเช็ค VR กันสักหน่อยนะฮะว่าล้ำหน้าหรือเปล่านะครับแต่ว่าก็สกอร์ล่าสุดยังเสมอกันอยู่
ครับผม
0-0 นะครับระหว่างอาร์เจนตินากับเอกวาดอร์นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามี ผลอัปเดตก็จะรายงานให้กับคุณฟังได้รับทราบกันนะครับช่วงนี้ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรากันก่อนนะฮะพี่บ่าวขอบคุณการทางพิเศษแห่งประเทศไทยคู่ใจผู้ใช้ทางนะครับ ขอขอบคุณสีเบอร์เยอร์ชิลนะครับแอนตี้ไวรัสที่มีโกไอออนกำจัด human โคโรนาไวรัสได้นะครับขอบคุณมากๆครับผม ไปดูหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์นะครับมีข่าวอะไรที่น่าสนใจกันบ้างในช่วงเช้าวันนี้ครับ
ครับผมมาเริ่มกันที่ Daily News นะครับนะฮะพาดหัวข่าวหลักวันนี้ข่าวใหญ่ของเขา ลูกอดีตรองผู้ว่านครนายกพิษโควิดตายตามพ่อแม่แพทย์เตือนคนไทยรับมือ กรกฎาคมวิกฤตสุดสมรักติดเชื้อทั้งที่ฉีดชิโนแวค2เข็มเป็นที่เรียบร้อย นะครับแล้วก็ คาม็อบไล่บิ๊กตู่เดือดบีบแตรสวดยับพอทอ ชี้สู้โรคเหลว ยกปมฝรั่งเศสระวัง ประชาชนฟ้องนะครับแล้วก็จับหนุ่มตุนชิโนฟาร์มอ้างเป็นหมอรามาโกงเงินกว่า200รายนะฮะโอ้โหนี่ ซ้ำเติมในขณะที่คนกำลังทุกข์ยากนะ ฮะจับซะให้เข็ดคนแบบนี้นะครับล็อกสาวแสบลวงนายจ้างลงทุน ค้ากระเป๋าแบรนด์เนมเชิด17ล้านประวัติโชคโชน นะครับแล้วก็ มีภาพของรถเมล์ด้วยนะครับผวารถเมล์สาย8ซิ่งชนยับ เสาไฟฟ้าต้นไม้หักโค่นทับรถยนต์เละ3คันนะฮะแล้วก็มีภาพเนี่ยโหยับเยินจริงๆนะครับอ่ะประมาณนี้ก่อนครับ
ครับมาดูพาดหัวของไทยรัฐกันบ้างนะครับ พาดหัวของไทยรัฐก็คงยังเป็นเรื่องของโควิด -19 นะครับ หมอหยงขออภัยครับหมอยงเตือนกรุงเทพ
หมอยง
เดลต้ามาแล้วตรวจเจอสูงถึง70%
ครับ
ติดง่ายรุนแรงกว่าอัลฟา ยอดทำนิวไฮ 6,230 ดับ 41 นะครับ
เดลต้านี่มันเป็นของอินเดียใช่ไหมคุณตุ๋ยอัลฟานี่เป็นของอังกฤษนะ
ไม่แน่ใจนะพี่บ่าวนะแต่ว่าก็รุนแรงทั้ง2สายพันธุ์เลยนะครับทั้งอัลฟา
นะฮะใช่
แล้วก็ทั้งเดลต้าด้วยนะครับ
ครับผมเห็นเขาบอกว่าเดินสวนกันก็ติดแล้วอะ
โอ้ยเครียด <laughs> อยากกลับบ้านแล้วพี่บ่าว <laughs> หลอกขายชิโนฟาร์มจับหนุ่มอ้างเป็นหมอ
<laughs>
แก๊งตุ๋นผ่านแอปไลน์200 ลาย 3.6 แสนบาทนะฮะ นี่ก็ซ้ำเติมกันเข้าไปนะครับ
ครับ
ขอให้รวยแล้วกัน <laughs>
<laughs>
ไอ้สำรวยนะฮะไม่รู้จะว่าไงฮะให้รวยแล้วกันนะไอ้สำรวยนะฮะ
ยั่วยั่วยั่ว <laughs> เออ
บีบแตรรถไล่ตู่แรลลี่แฟลชม็อบทำเนียบราชประสงค์พปชร.เต้นล้อมคอก
<laughs>
วางกฎห้ามสสฟัดกันฮะ
นั่นมันยังไงฮะสสฟัดกันยังมันยังไงโอ้โห
หมายถึงสสในพรรคเองนะครับพี่บ่าว
อ๋อ
จริงๆก็จัดไปเลยฮะจัดเขาเรียกอะไรนะจัดเวทีไปเลยครับพี่บ่าวไม่ต้องไปห้าม
ครับ <laughs> ใครอยากฟัดกับ
ผมไม่อยากดูเหมือนกัน
เหมือนกับเกาหลีใต้ใช่ไหมเออเคยเหมือนไต้หวันเกาหลีใต้นะที่เขาฟัดกันบ่อยๆอ่ะ
ผมเห็น ใช่แต่ถ้าไม่มีเวทีมันก็ มั่วไงอุตลุดไง
ค่ะ
อย่างนี้จัดเวทีให้เลยแต่ว่าส่วนใหญ่ก็
เออ
พูดเก่งฮะแต่ว่า
อ๋อ
ไอ้เรื่องที่ว่าจะมาสู้รบปรบมือกันจริงๆก็ไม่เก่งฮะ
ก็ อ๋อก็คือถ้าพูดง่ายๆก็คือปากเก่งเท่านั้นเอง
อ้าว เฮ้ยว่า
<laughs> เออ
ประมาณนี้ครับพี่บ่าวพาดหัวของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐครับ
ครับผมอ่ะมากันที่ข่าวสดสักนิดนึงนะครับวันนี้พาดหัวใหญ่สมรักร้องจากฉีด2เข็มยังไม่รอดติดโควิดพิธีกรณวัฒน์เปิดไทม์ไลน์ 100,000 หมอทั่วประเทศลงชื่อจี้ซื้อวัคซีนไฟเซอร์โมเดอร์นาอพ.แจ้งวุ่นปมสั่งจองล่าช้า อันนี้มันก็เกิดคำถามขึ้นมาเยอะนะคุณหนุ่ยนะ
ครับ
ว่าเอ๊ะทำไมมีเฉพาะ2ยี่ห้อนี้ทำไมยี่ห้ออื่นๆไม่ซื้อกันเข้ามามันเกิดอะไรขึ้น
ฮะ ครับ
นะฮะก็ เดี๋ยวพูดไปก็หาว่า ไปถึงการเมืองอีกเราพออ่านเยอะแล้วมันเครียดเยอะ
ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะ
<laughs> ไม่เกี่ยวนะ
<laughs> ถ้าเป็นบอสเบ๋งถ้าเป็นบอสเบ๋งจะบอกว่า
ไม่เกี่ยว ไม่เอาหนาไม่เอา
ไม่เอานะไม่เกี่ยวนะคนเดียวเลยนะคนเดียวเลยนะ
<laughs>
รับผิดชอบคนเดียวนะ
คิดถึงบอสมากเลยเนี่ยไม่เจอกันหลายวันแล้วเนี่ยไม่รู้เป็นไงบ้าง
ครับ
ช่วงนี้
น่าจะปลอดภัยดีฮะเพราะว่าแกไม่ค่อยพบผู้พบคนฮะ
ปล่อยไป มันยังไงฮะไม่พบ
โอกาสติดเชื้อแทบไม่มีฮะนอกจากจะติดเชื้อจากตัวเองเท่านั้นเองครับพี่บ่าว
มันเป็นยังไงมันไม่พบผู้พบคนนี่คือไม่ใช้ชีวิตยังไง
ก็
เป็นฤาษีอยู่ในถ้ำเหรอฮะหรือยังไง
โทรให้อาหารมาส่งหน้าประตูห้องฮะ
เหรอฮะ
วางไปแล้วก็คนส่งเนี่ยกลับไปประมาณสักครึ่งชั่วโมงค่อยแง้มประตูออกมาหยิบอาหารเข้าไป ฮะเอ้าได้ประตูแล้วเหรอพี่บ่าว โอ้ ขึ้นนำจนได้ครับทีมชาติอาร์เจนตินาครับ
<laughs>
นำเอกวาดอร์1-0นะครับนาทีที่39นะครับ โคปา อเมริกา รอบก่อนรองชนะเลิศนะครับ
โอ้โหไม่ทันมองเลยยังไงกำลังจะอ่านหนังหน้าหนังสือพิมพ์อำดีใจกันเสียแล้ว
นี่ฮะดูครับจังหวะ เสียบอลกลางสนามครับ และเลโอเนลเมสซี่จ่ายจังหวะเดียวแล้วแล้วผู้รักษาประตูมาบล็อกได้นะครับเมสซี่ได้บอลอีกครั้งแล้วก็เปิดเข้าไปด้านข้างเรียบร้อยเลยฮะเดี่ยวๆคนเดียวเลยครับ โอ้ยิงเข้าไปเป็นแอสซิสต์ของเลโอเนลเมสซี่นะครับแต่ว่าคนทำประตูเนี่ย เดี๋ยวต้องดูอีกทีครับหมายเลข7ครับพี่บ่าว
อืม
นะฮะ โอ้นำแล้วครับอาร์เจนตินา1-0ครับ
โอ้โหปลดล็อกตัวเองแล้วครับ ก่อนหน้านี้นี่บุกหนักอยู่ตลอดครับนะฮะแล้วก็มาได้ประตูขึ้นนำนะครับ อ่ะไปกันที่ พาดหัวก่อนแล้วกันนะครับข่าวสดนะครับเมื่อกี้ว่าไปถึงสมรักแล้วก็พาดหัวรองครับอิตาลีเจ๋งลิ้วตัดเชือกสเปน
ครับ
นะที่ดวลชนะจุดโทษสวิตเซอร์แลนด์มันชินี่ชมลูกทีมแกร่งไล่บทชนะเบลเยียม2-1นะครับแล้วก็มีภาพของ คาร์ม็อบนะครับก็มีคนชูไม้ชูมือกันอยู่นะฮะบนท้องถนน
ครับ
นะฮะวิปสี่ฝ่ายรัฐบาลนัดถกประชุมสภา นะฮะแล้วก็ คาร์ม็อบกดแตรลั่นทำเนียบไล่ตู่ นะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับพาดหัวสั้นๆและมีความหมายนะฮะ
ครับมาดูพาดหัวกีฬาครับพาดหัวกีฬาของไทยรัฐนะครับอัสซูรี่ยังร้อนแรงตัดเชือกบทกระทิงนะฮะเอนริเก้ได้ทีโวมองแชมป์ โคปาบราซิลรอบรองบูเปรูนะครับก็เป็น2รายการใหญ่นะครับที่กำลังลงเตะกันอยู่ในขณะนี้นะครับใน ฟุตบอลทั้งยูโรและก็โคปานะครับ แล้วก็มีภาพ ของ ทีมอิตาลีนะฮะที่ลงเตะกับเบลเยียมนะครับเป็นฝ่ายเอาชนะได้ 2-1 นะครับแล้วก็เข้ารอบรองชนะเลิศนะครับเป็นเกมตั้งแต่เมื่อคืนวันก่อนนะพี่หวานเนาะ
ครับ
นะฮะแล้วก็มีฉลามเปิดตัวกองหลังลูกครึ่ง นะฮะเป็น น่าจะเป็นฉลามนี่น่าจะเป็น
ชลบุรีครับเมื่อวานเปิดตัวนักเตะใหม่ครับคุณดุ๋ย
ชลบุรี FC ครับผม
ครับผม
นะฮะ จัดคิว ทัพโอลิมปิกไทยชุดใหญ่บินค่ำวันที่16กรกฎาคม องค์กรสื่อร้องญี่ปุ่นทบทวนจำกัดทำข่าวนะฮะ
อืม
ก็เป็นความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับ ทัพนักกีฬาไทยนะครับที่จะเดินทางไปแข่งขันโอลิมปิกเกม
ครับ อืม
โตเกียวนะครับ23กรกฎาคมนี้แล้วพี่
ครับ
จะเปิดฉากขึ้น23 แต่ว่ากีฬาที่ต้องแข่งก่อนก็จะ
ครับ จะเดินทางก่อน
เดินทางก่อนแล้วก็แข่งก่อนหน้าวันพิธีเปิดการแข่งขันก็มีหลายรายการเหมือนกัน
ครับ
นะฮะ
อือหืออ่ะ
ก็มีประมาณนี้นะฮะพาดหัวกีฬาของไทยรัฐครับ
ครับมากันที่พาดหัวกีฬาของ Daily News บ้างครับผมอิตาลีสเปนตัดเชือกเซียนชี้สุดสูสีมันชินี่ขอโวยิง2ยังแค่จิบจิบ นะฮะแล้วก็ IOC ผ่อนปรนนักกีฬา คอเอาส์นะครับใช้เวทีโอลิมปิกแสดงจุดยืนได้ นะฮะแล้วก็บาสปอป้อทีเด็ดขนไก่โลกติดตามส่งทีมงานล้วงข้อมูลฟิตหนักล่าทองโอลิมปิกนะฮะแล้วก็ช้างศึกอุ่นเครื่องต้องระวังต้องระดับทีมชาติ2คู่แข่งมารับแข้งก่อนดวลเอเชียนคัพนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะ
ครับผม
ไปกันที่ข่าวอื่นๆที่เรา คุยกันไว้ก่อนหน้านี้ดีกว่านะฮะมาที่จักรยานดีกว่าคุณตุ๋ยเบาๆสักนิดนึง
อืม ฮะ
นะฮะศึกจักรยานตูเดอฟองนะฮะก็กลับมาแล้วนะครับ นะฮะครั้งที่108แล้วนะฮะเมื่อวานเนี่ยเป็น stage ที่8นะฮะซึ่งเป็น stage ขึ้นภูเขานะเมื่อวานเนี่ยจากโอยเน็กถึง เลกองบอนานนะฮะระยะทาง 150.8 กิโลเมตรนะฮะเส้นทางนี้ก็เป็นขึ้นภูเขานะฮะแล้วก็เมื่อวานเนี่ยก็ฝนตกลงมาค่อนข้างจะเปียกแฉะพอสมควร นะฮะก็คนที่ได้แชมป์ stage นี้ก็คือดิเลนทูนนะครับซึ่งเป็นนักปั่นจากเบลเยียมของทีมบาเรนวิกตอเรียสนะครับ เข้าเส้นชัยด้วยเวลา3ชั่วโมง54นาที41วินาที นะฮะแต่ว่านะฮะเวลารวมนะฮะเมื่อวานนี้เปลี่ยนมือเรียบร้อยนะฮะก็เปลี่ยนมาเป็นตอนนี้ ชาเดลโปกาซานะครับซึ่งเป็นแชมป์เก่าเมื่อปีที่แล้วนะฮะเขาเข้าเส้นชัยใน stage นี้เนี่ยเป็นอันดับที่4นะฮะแต่ว่าเวลาสะสมเนี่ย29ชั่วโมง38นาที25วินาทีนะฮะก็ ทำให้แซงมาติเยอร์ฟานเดอโพสนะครับซึ่งเป็น คนที่เป็นผู้นำเวลารวมใน stage ที่7นะฮะจากทีมอัลเปซินฟินิกซ์นะฮะ ที่เมื่อวานเนี่ยพลาดท่ามาเข้าเส้นชัยในอันดับที่44นะฮะก็เลยเวลารวมก็เลยต้องเปลี่ยนมือนะฮะเพราะฉะนั้นเสื้อเหลืองนะฮะก็เป็นของโปกัสซาต่อไปนะครับผม
ครับผมโอ้พี่บ่าวฮะฟุตบอลโคปาอเมริกากำลังสนุกเลยครับเมื่อสักครู่ฮะอาร์เจนตินาเกือบได้ประตูที่2นะครับ
ครับ ครับ
โอ้จังหวะฟรีคิกนะครับทางลิโอเนลเมสซี่เปิดเข้าไปหน้า ประตูนะครับโหม่งจังหวะแรกเนี่ยไปติดเซฟผู้รักษาประตูแล้วตามซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับก็ยังบล็อกเอาไว้ได้ครับผู้รักษาประตูของเอกวาดอร์นะครับ
กับ
โอ้แล้ว จังหวะนี้มี การเสียบสกัดรุนแรงใส่เลโอเนลเมสซี่ครับจะจบครึ่งแรกแล้วฮะตอนนี้
ก็
ทดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกไป4นาทีครับพี่บ่าว
ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเมสซี่เป็นของทีมนะทุกสิ่งทุกอย่าง
เป็นทุกอย่างเป็นทุกอย่างใช่ไหม
The แบกเดี๋ยวเรียก <laughs> เป็นทุกอย่าง
โอ้ดิ้นเลยครับโดนเสียบจังหวะนี้ครับเลโอเนลเมสซี่ก็ยังนำอยู่1-0นะครับเป็นจังหวะฟรีคิก ของอาร์เจนตินาอีกครั้งหนึ่งนะครับทาง ฝั่งด้านกราบซ้ายของสนามนะครับจะเปิดเข้าไปโดยกัปตันทีมครับเลโอเนลเมสซี่
กับ
ลุ้นประตูจังหวะนี้ก่อนครับ อาร์เจนตินาครับ จังหวะจะเปิดฟรีคิกเข้าไปของ เลโอเนลเมสซี่ก็ขึ้นนำ 1-0 นะครับ ได้ ประตูขึ้นนำในนาทีที่ 40 นะครับจากโรดริโกเดปอลนะครับ
กับ
ก็แอสซิสต์ให้โดยเลโอเนลเมสซี่นั่นแหละครับ
อือหือ
จังหวะแทงไป ครั้งแรกเนี่ยไปติดบล็อกของผู้รักษาประตูแล้วบอลกระเด้งมาเข้าทางเมสซี่อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็แอสซิสต์ไปให้ โรดริโก้นะครับอยู่โล่งๆคนเดียวเลยพี่บ่าว
กับ
นะฮะซัดไม่เหลือครับอาร์เจนตินานำ 1-0 นาทีที่ 40 ตอนนี้ใกล้จะจบครึ่งแรกแล้วนะครับลุ้นฟรีคิกเมสซี่เปิดเข้าไปแต่เคลียร์ออกมาได้ครับ
อืม
ทดเวลาการแข่งขัน4นาทีนะครับในครึ่งแรกครับ
กับ อ่าฮะ
ก็เดี๋ยว อัปเดตผลลุ้นผลกันไปด้วยนะฮะในส่วนของ ฟุตบอล โกปา
กับ
อเมริกานะ
อือหือ
ครับ
ก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วครับตอนนี้นาทีที่47แล้วครับนะฮะเหลืออีก3นาทีในช่วงทดเวลานะครับตอนนี้อาร์เจนตินา
ก็เป็นคู่สุดท้ายของรอบก่อนรองชนะเลิศ
นะครับ กับ
นะฮะใครชนะเนี่ยจะเข้าไป เจอกับโคลัมเบีย
กับ
นะฮะใน วันที่6นะครับแล้วก็คู่ ที่จะเตะกันในรอบรองชนะเลิศอีกหนึ่งคู่นะครับเป็นบราซิลเจอกับเปรูนะฮะวันที่5นะครับ
อือหือ กับนะฮะก็วันพรุ่งนี้นะนะฮะอ่ะกลับมาที่ของเราต่อ นะฮะมัวแต่ดูบอลอยู่เดี๋ยวกีฬาอื่นไม่คืบฮะ
กำลังลุ้นผลเลยฮะถ่ายทอดสดทาง PPTV HD ช่อง 36 นะยังไงก็เปิดชมกันได้นะครับ
ครับผม ติดตามได้นะฮะใครที่อยู่บ้านนะฮะตอนนี้ก็ สนุกครับนะฮะเกมคู่นี้สนุกทีเดียวนะฮะ ในครึ่งแรกเนี่ยทางฝั่งอาร์เจนตินาเนี่ยได้ครองบอลได้เหนือกว่ามีโอกาสได้มากกว่า
ครับ
นะฮะแล้วตอนนี้ออกนำไปแล้วนะครับผมมากันที่ลุยส์แฮมิลตันสักนิดหนึ่งนะฮะแชมป์โลก F1 7 สมัยจากอังกฤษนะฮะล่าสุดเมื่อวานนี้ต่อสัญญาออกไปกับ Mercedes ออกไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ2 ปีนะฮะอยู่ไปจนถึงปี 2023 โน่นเลยนะฮะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเขา ย้ายมาจากแมคลาเรนนะฮะมาอยู่กับ Mercedes เนี่ยตั้งแต่ปี 2012 นะฮะแล้วก็ผลงานยอดเยี่ยมนะฮะคว้าแชมป์โลกมาถึง 6 สมัยจาก 7 สมัยของเจ้าตัวนะ ฮะเขาก็บอกว่า เราคงประสบความสำเร็จ กันอีกต่อไปเยอะๆนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยเขาก็ภูมิใจนะรู้สึกขอบคุณครับนะฮะที่ Mercedes ให้การสนับสนุนของเขาตลอดมานะฮะเพื่อที่จะพัฒนาความหลากหลายนะฮะ และก็ความเท่าเทียมของกีฬานะฮะนี่คือการให้สัมภาษณ์ของลุยส์แฮมิลตันนะครับผม
อ่ะมาดู กอล์ฟนิดเดียวครับพี่บ่าว
กับ
ผมมีผลการแข่งขันกอล์ฟ Valentines of America Classic นี่ครับเป็น กอล์ฟ LPGA Tour นะครับมีโปรสาวไทยลงแข่งขันหลายคนเลยนะครับ ผู้นำเนี่ยเป็นโคจินยองนะฮะโปรสาวจากเกาหลีใต้หลังจากจบ วันที่3นะฮะจบวันที่3มีสกอร์รวม14 อันเดอร์พาร์100ยังรู้สึกว่าจะยังตีไม่จบหรือเปล่านะฮะใน วันที่3ยังตีไม่จบฮะพี่บ่าวยังมีคนตีไม่จบหลายคนเลยนะฮะ
ครับ ครับ
ก็ผู้นำยังเป็นโคจินยองนะครับมี14อันเดอร์พาร์นะครับยังแข่งขันไม่จบในวันที่3นะฮะ
คือในรอบที่แล้วเนี่ย แข่งไม่จบอีกเยอะคุณตุ๋ยนะฮะรอบที่2นะฮะเขาแข่งไม่จบอีกเยอะเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องมาต่อในรอบที่2ให้จบ
ครับครับ รอบที่2แล้วก็มารอบที่ 3
นะมันก็เลยใช่มันก็เลยทำให้มันยืดเยื้อมาจนถึงเวลานี้
แต่บางคนก็แข่งรอบ3ไปแล้ว
ใช่ครับ
นะฮะโปรไทยที่จบรอบ3ไปเรียบร้อย ดีสุดนะครับเป็น โปรแหวนพรอนงค์เพชรล้ำครับพี่บ่าวสกอร์รวมมี6อันเดอร์พาร์
ครับ อือหือ
207นะครับอยู่ในอันดับที่16ร่วม
ครับ
โปรจัสมิน ธิดาภาสุวรรณปุระนะครับมี3อันเดอร์ อยู่29ร่วม
อืม
โปรไมค์พนินัน คำเมืองสกุล
ครับ
นะฮะ อยู่ในอันดับที่37ร่วมครับมี2อันเดอร์พาร์ แล้วก็มีปวริสายกทวนนะฮะตีเกินไป2โอเวอร์พาร์
ครับ
อยู่อันดับที่67ร่วม
อืม
นะฮะ แล้วก็อีก3คนนี้ไม่ผ่านการตัดตัวมาเล่นใน2วันสุดท้ายก็คือปัณณรัตน์วิชนีและก็เบญญาภาครับพี่บ่า นะฮะไม่ผ่านการตัดตัวมาเล่นใน2วันสุดท้ายนะครับประมาณนี้ละกันสั้นๆนะฮะเพราะว่ายังมีโปรอีกหลายคนแข่งขันไม่จบใน วันที่3นะครับ
ครับ นะฮะอ่ะมาเทนนิสสักนิดหนึ่ง
ครับผม
นะฮะใน วิมเบิลดันนะครับล่าสุดเนี่ยแอนดี้เมอร์เรย์ครับนะฮะตกรอบ3เป็นที่เรียบร้อยนะฮะหลังแพ้ต่อเดนิส ซาโปวาลอฟนะฮะซึ่งเป็น นักหวดมือ10จากแคนาดานะฮะแพ้ไป3เซตรวดทีเดียว4-6
ครับ
2-6 แล้วก็2-6นะฮะก็ตกรอบไปอย่างน่าเสียดายนะฮะหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยเพิ่งกลับมาลงแข่งขันรายการนี้ นะครับก็หลังจากที่ได้รับบาดเจ็บไปนานนะฮะแล้วก็ยังเหมือนกับว่ายังไม่เข้าที่เข้าทาง นะครับก็ตกรอบไปก่อนเลยนะครับผม
ครับ ส่วนโรเจอร์เฟเดอเรอร์
ครับ
มือวางอันดับ 6 ของรายการแล้วก็อดีตแชมป์ 8 สมัยจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับ เอาชนะเคเมรอนนอรีมือวางอันดับที่ 29 ของรายการเป็นนักหวดเจ้าถิ่นนะฮะ3-1 เซตครับพี่บ่าว
อืม
6-4 6-4 แล้ว 5-7 และก็ 6-4 ก็ผ่านเข้ารอบ 16 คนสุดท้ายไปพบกับโรเลนโซ โชเนโก้ครับมือวางอันดับที่ 23 จากอิตาลีนะครับที่หวดเอาชนะเจมส์ดักเวิร์สมือ 91 ของโลกจาก ออสเตรเลียมาได้ 3 เซตรวดนะครับ ส่วนคู่อื่นที่น่าสนใจครับฟริก โอแช อาริยาซีมนะครับมือ 16 จากแคนาดา ชนะผ่านนิกกี้กอสจากออสเตรเลียนะครับขอยอมแพ้ไปนะครับในเซตที่ 2 มาเตโอเบเรตตินีมือ
ครับผม อือหือ
7 จากอิตาลีเอาชนะอันยาส เบเดเน่จากสโลเวเนีย 3-0 เซตนะครับอเล็กซานเดอร์สเวเลฟมือ 4 จากเยอรมนีเอาชนะเทเลอร์ฟริช มือ 30 จากสหรัฐ 3-1 เซตนะครับ
ครับผม
รอบที่ 4 หรือว่ารอบ 16 คนสุดท้าย ก็จะแข่งขัน น่าจะค่ำคืนวันนี้นะพี่บ่าว
อ่าฮะ
ตรงเวลาบ้านเรานะฮะ
ครับ
ก็ ติดตามได้ทาง Fox Sport HD ช่อง 680 นะฮะแล้วก็ Fox Sport ช่อง 690 ด้วยนะฮะตั้งแต่เวลา 17 น.เป็นต้นไปนะครับ
อ่ะผมไปคืบหน้าพิธีเปิด โอลิมปิกเกมสักนิดหนึ่งคุณดุยนะฮะสื่อต่างประเทศของญี่ปุ่นเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้คณะกรรมการจัดการแข่งขันโตเกียวเกมส์
ครับผม
นะฮะก็เตรียมที่จะปรับพิธีเปิดปิดนะครับในการแข่งขันโตเกียวเกมนะฮะรวมถึงพาราลิมปิกนะฮะเพื่อให้สอดคล้องกับมาตรการป้องกันโควิด -19 นะฮะซึ่งรายงานเขาบอก แบบนี้นะฮะบอกว่าพิธีเปิดการแข่งขันเนี่ยที่จะมีขึ้นที่โอลิมปิกสเตเดียมในวันที่ 23 เนี่ยโดยจะเริ่มพิธี 20 นาฬิกา ตามเวลาท้องถิ่นไปจนถึง 23 นาฬิกา 30 นาที ขยายจากเดิมนะฮะที่ให้จบเวลา 23 นาฬิกาออกมาเป็น อีก 30 นาทีนะฮะเพื่อให้สามารถจัดการแข่งขันในเพื่อให้สามารถจัดการเรื่องการเว้นระยะห่าง ระหว่างนักกีฬานะฮะที่จะร่วมเดินเข้าสู่ สนามอย่างมีประสิทธิภาพนะฮะบอกว่าอย่างนั้นนะฮะพิธีปิดเนี่ยจะแข่งขันจะมีขึ้นในวันที่ 8 นะฮะก็จะเริ่ม 20 นาฬิกาไปสิ้นสุด 20 นาฬิกา 22 นาฬิกา 30 นาทีขออภัยครับผมนะฮะก็จะเร็วกว่ากำหนดเดิมที่จะจบในเวลา 5 ทุ่มนะฮะอยู่ 30 นาทีนะครับเนื่องจากว่าพิธีปิดเนี่ยจะมีนักกีฬาเข้าร่วมน้อยกว่านั่นเอง นะฮะส่วนพิธีเปิดการแข่งขันพาราลิมปิกนะฮะที่จะมีขึ้น 24 สิงหาคมนั้นเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ 20 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาตามกำหนดเดิมนะในขณะที่พิธีปิดวันที่ 5 กันยายน นะฮะก็จะมีการปรับให้เร็วขึ้นกว่ากำหนด30นาทีนะฮะโดยจะเริ่มตอน 2 ทุ่มตรง นะฮะแล้วก็จะเสร็จสิ้นในเวลา 22:30 น.นะฮะเนื่องจากว่านักกีฬาเข้าร่วมในพิธีปิดเนี่ยค่อนข้างจะน้อยนะครับ
ครับ
ก็ปรับเปลี่ยนเวลากันตามนี้
ก็ใกล้เข้ามาทุกขณะแล้วเนาะพี่บ่า
ก็ตอนนี้ก็ต้องนับวันแล้วคุณตุ๋ยวันนี้วันที่4นะฮะพิธีเปิดวันที่23อ่ะตีง่ายๆตัวเลขกลมๆประมาณสัก20วัน
โอลิมปิก
ครับผม
ก็ ตั้งแต่รอคอยกันนะครับสำหรับแฟนๆกีฬาในบ้านเรานะฮะตามลุ้นตามเชียร์นักกีฬาทีมชาติไทยนะฮะในโอลิมปิกเกมครั้งนี้นะฮะให้คว้าเหรียญมา
อืม
ฝากแฟนกีฬาให้ได้นะครับทุกคนก็โอ้โหมุ่งมั่นฝึกซ้อมแล้วก็ภายใต้สถานการณ์โควิด -19 ก็ยังเชื่อว่าเจ้าภาพญี่ปุ่นนะฮะจะจัดการแข่งขันได้อย่างปลอดภัย
ครับ อืม ครับ
นะฮะแล้วก็ขอให้นักกีฬาเราเนี่ยไปสร้างผลงานให้ดีแล้วก็ ที่สำคัญปลอดภัยกลับมาด้วยนะพี่หวานนะไม่ติดโควิด -19 นะครับ
ถูกต้อง นะฮะวันที่24เนี่ยเราลุ้น2นักกีฬาเทควันโดเลย
ใช่ครับ
นะฮะโดยเฉพาะน้องเทนนิส
น้องเทนนิสน้องจูเนียร์
ครับ
รำณรงค์เสวกวิหารีกับเทนนิสพานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจ
อือหือ ครับผม
เป็น2จอมเตะเทควันโดไทยที่ได้โควต้าไปแข่งขันโอลิมปิกเกมส์
ครับ
ก็น่าจะเปิดหัวด้วยเหรียญทองเลยนะ เดี๋ยวดูกัน
ขอให้เป็นอย่างนั้นขอให้เป็นอย่างนั้น
ว่าจะเป็นจูเนียร์หรือว่าจะเป็นเทนนิสนะ
ครับ ครับ
ที่จะได้เหรียญทองแรกในโอลิมปิกครั้งนี้นะครับ ในช่วงท้ายเบรกแล้วพี่บ่ามีผู้ฟังส่งข้อความเข้ามา ขอผลเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์อีกครั้งหนึ่งนะฮะน่าจะ กำลังลุ้นอยู่นะฮะ ตามเชียร์ตามลุ้นอยู่นะครับเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ของสหรัฐนะฮะผมไล่เรียงคู่ที่จบไปแล้วเลยก็แล้วกันนะครับ
<laughs>
คอลัมบัสครูส์นะครับเสมอกับนิวอิงแลนด์ รีโวลูชั่นไป 2-2 นะครับ DC United ถล่มเอาชนะโตรอนโต FC 7-1 CF Montreal เฉือนเอาชนะอินเตอร์ไมอามี่ 1-0 นะครับออร์แลนโดซิตี้แพ้กับนิวยอร์กเรดบูล1-2 นะครับ ส่วนคู่ที่อยู่ในช่วงท้ายเกมครับพี่บ่าว ชิคาโกไฟว์นำแอตแลนตายูไนเต็ดอยู่ 3-0 นาทีที่ 87 แล้วนะครับ มินนิโซตายูไนเต็ดเสมอกับซานโจเซ่เอิร์ธเควก 2-2 นะครับคู่นี้นาทีที่ 89 แล้ว แล้วก็คู่ที่ใกล้จะจบนะฮะเข้าสู่นาทีที่ 90 ก็คือ Nashville SC นำฟิลาเดลเฟียยูเนียนอยู่ 1-0 นะฮะ ส่วนคู่ที่จบครึ่งแรกนะครับฮุสตันไดนาโมกับ FC ซินซินเนติ เสมอกันอยู่ 1-1 นะครับ ประมาณนี้นะสำหรับผลการแข่งขันฟุตบอลเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ของสหรัฐนะฮะ
อือหือ
ตามลีกไหนคู่ไหนเป็นพิเศษนะฮะก็ส่งข้อความเข้ามาได้นะฮะทาง 4689899 แต่ว่า อยู่ในช่วงเบรกท้ายท้ายรายการแล้วพี่บ่าวใกล้จะหมดเวลาแล้วส่วนคู่อาร์เจนตินากับเอกวาดอร์จบครึ่งแรก
ครับผม อ่ะ ครับ
นะฮะอาร์เจนตินานำอยู่1-0 นะครับ
อือหือ
ก็ได้ประตูในนาทีที่ 40 นะครับจากโรดริโก เดปอลนะครับ
ครับผมนะฮะแล้วก็คุณนัทครับทักทายกันเข้ามาสวัสดีพี่ตุ๋ยพี่บ่าวนะครับผมนะก็สวัสดีคุณนัทเช่นกันนะครับดูแลสุขภาพนะคุณนัทนะ
คุณนัทเรือใบ
ครับผมนะฮะ
นะฮะก็ ลุ้นใครบ้างเนี่ยในทีมชาติอังกฤษมี นักเตะแมนซิตี้อยู่ไหม
<laughs> ก็คุณนัทดูแลเรื่องนี้ดีกว่านะฮะดูแลเรื่องความปลอดภัยใน ตัวเองก่อนดีกว่าเรื่องแรกเนี่ยโควิด -19 เนี่ยครับคุณนัท นะฮะ
อ๋อ
ดูแลสักนิดนึงดูแลสักนิดนึงระมัดระวังแล้วกันนะครับผมเป็นห่วงเรื่องนี้มากที่สุดแล้วเนี่ยคือการดูฟุตบอลเนี่ยมันก็เป็นเรื่องประกอบนะ
ครับผม ครับ
ฮะอยู่บ้านมีความสุขกับการดูกีฬานะครับแต่ว่าการใช้ชีวิตทุกวันนี้ต้องระมัดระวัง
ก็ขอให้ทุกท่านปลอดภัยกันแล้วกันนะฮะก้าวผ่านช่วงนี้ไปด้วยกันนะครับหมดเวลาแล้วนะครับ
นะครับ ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
Morning Talk Weekend พี่บ่าวอำนวยวิทย์และผมชละลาคุณฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
Morning Talk Weekend ดำเนินรายการโดยอำนวยวิทย์เสมอวงศ์และพชร ล้อมรื่น
สนับสนุนโดย
ใช้ Easy Pass ผ่านง่ายๆ ช่วยลดการแพร่กระจายปลอดภัยจากโควิด -19 ด้วยความห่วงใยจากการทางพิเศษแห่งประเทศไทย คู่ใจผู้ใช้ทาง
สั่งปุ๊บส่ง